วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
อ่ะ ไม่สวัสดีหน่อยเหรอฮะ <laughs> เอางี้นะ
เราจะเราเราจะเราจะถามกันก่อนไหมหรือว่าเราจะแนะนำกันก่อน
อืมผมว่าก็แนะนำตัวเองก่อนละกันเหมือนเล่าเรื่องมากกว่าเล่าเรื่องเล่า story ให้ให้มัน
อ่าเล่าเรื่องก่อน คือที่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 พี่บอกว่าเล่าเรื่องอ่ะผมก็เลยอยากถามว่าอะไรทำให้เราสองคนเนี่ยเราคิดผมว่าคิดว่าคนที่จะดูเราน่าจะรู้จักชื่อกันอยู่แล้วแหละผมจะ
เป็นอี พีแรกอืม อืม
ผมเลยจะเริ่มด้วยคำถามเพื่อจะได้บอกว่าด้วยความที่ผมเป็น
อืม
อ่าผมชื่อเพลงแล้วก็ผมแบบเป็นเจ้าของร้าน HRC
โอเค
ผมก็เลยชวน
ได้
บิ๊กในฐานะที่เป็นเพื่อนในวงการด้วยเพราะว่าคอนเทนต์วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเพื่อนแบบไม่ได้แบบเป็นเหมือนใช้คำว่าไงดีผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับงานแค่ไม่อยากให้มันถึง
โอเค
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้มันดูเป็นการนั่งคุย
ได้ก็เหมือนเรามานั่งเราไปเจอกันที่ร้านแล้วก็มานั่งคุยสารทุกข์สุขดิบ
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่ใช่เอาง่ายคือ
แชร์ข้อมูล
วันนี้วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเราเราจะมาทำเหมือนพอดแคสต์นั่นแหละซึ่งผมว่าอันนี้ผมอาจจะไม่รู้ดูถี่ถ้วนไหมนะผมว่าในวงการเรายังไม่มีคนนั่งคุยกันแบบเป็นพอดแคสต์เลย
อืม
มีไหมครับ
อืมถ้าใน industry ที่เป็นไอทีจริงๆเลยอะที่แบบอย่างเงี้ยเลยไม่มี
ถ้าถ้าถ้าพูดว่า industry ที่เป็นไอทีเนี่ยผมนึกถึงแค่พี่หนุ่ย
มีแค่ผิวๆแบบ ประมาณนั้นก็ก็แบดไต
ซึ่งแกแกสเกลแกเบอร์ใหญ่แกอาจจะเกินเราไป
วาไรตี้มากกว่าเหมือนแบบอืมไม่ไม่ได้ไม่ได้
ใช่แกเป็นวาไรตี้มากกว่า
in-depth ก็ in-depth แหละแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มานั่งรีวิวการ์ดจอไม่ได้มานั่งรีวิว component แยกอะไรเงี้ยอืม
ใช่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 แต่วันจริงนะคอนเทนต์ที่ที่เรากำลังจะทำเนี่ยพอดแคสต์ของเราสองคนที่คุยกันตอนแรกเลยสิ่งแรกที่ผมพูดกับบิ๊กก็ว่าเราจะไม่รีวิวอะไรเลยนะครับ
ผมอ่ะจะมีหลายโหมดมีหลายหน้ากากโหมดโหมดคนรู้จักโหมดทำงานโหมดหัวหน้าโหมดโอ้โหหลายโหมดเหลือเกินเมื่อก่อนไม่เป็นแต่พอชีวิตมันมันพาไปอะนะมันก็ต้อง
ใช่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 ซึ่ง
นั่นแหละ อืม
ผมเชื่อว่าในวงการเราเราอ่ะมันทุกคนแม่งมีหลายโหมดกันทั้งคู่แหละไม่ใช่ทั้งคู่สิทุกคนเลยเพราะผมก็มีหลายโหมดแล้วผมก็มองว่าไอการนั่งคุยแบบเนี้ยที่ไม่ต้องมาถามว่า
อืม อืม
ซี พี ยู ค่ายไหนการ์ดจอค่ายไหนเนี่ยน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่น้อยมากปกติเนี่ยคน
อืม
เราเราจะคุยกันเรื่องอื่นๆเนี่ยมันมักจะไม่ใช่เป็นคอนเทนต์หน้ากล้อง
อืม
เพราะฉะนั้นก็ผมว่า
ได้
เรื่องแนะนำตัวมันจะถูกถ่ายทอดผ่านคำถามของ อี พี แรกของเราเนี่ยอยู่แล้ว
โอเคมาเริ่มเลยมา
เริ่มเลย
ลุย
ก็เราข้ามคำถามแรกไหมหรือว่าไปเลยเพราะสิ่งที่ผมอยากรู้คือ
คำถาม
เราทำคอนเทนต์นี้ทำไมเราได้แรงบันดาลใจมาจากไหนเราทำเพื่อใครแล้วก็คนดูได้อะไรให้บิ๊กตอบก่อนหรือผมตอบก่อน
อ่ะคุณถามผมแล้วผมตอบก่อนก็ได้
ได้ได้ได้ซึ่งผมมีคำตอบแล้วเหมือนกัน
อืมคอนเทนต์นี้เหรออืมมันก็เป็นเหมือนอีกมุมหนึ่งเนาะที่เราไม่เคยเล่าให้ใครฟังเหมือนเรามาแชร์ประสบการณ์ชีวิตกันมากกว่าไม่ได้มองว่ามันเป็น
ใช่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 
เป็นรีวิวหรือว่าปกติเราจะรีวิวของอันนี้มันเหมือนเราเรามารีวิวชีวิตที่ผ่านมาหรือว่าประสบการณ์ชีวิตที่เราผ่านมาเนี่ยให้ให้กับคนดูได้ได้ อาจจะเป็นข้อมูลหรือว่าเอาไปใช้เหมือนเราซื้อทางลัดอะเนาะหรือประสบการณ์เนี่ยเอามาแชร์ให้คนดูเนี่ยได้เห็นโดยที่ไม่บางทีอาจจะไม่ต้องเจอเองแต่คนดูจะเชื่อเราหรือไม่เชื่อเราก็ก็แล้วแต่หรือบางที
ก็เราเราเราแค่มาช่วยแชร์ในมุมเรา
เราอาจจะมา เออ
เรากำลังจะรีวิวชีวิตหลังการรีวิว
ประมาณนั้นประมาณนั้นอารมณ์อารมณ์นั้นใช่ใช่ใช่อาจจะมุมมองอื่นที่คนอื่นอาจจะไม่ได้เห็นจากจากช่อง AdBig หรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นอีกมุมนึงของ AdBig ก็ได้อืม
อ๋ออันนี้คือ
ที่อาจจะไม่ใช่คำว่า AdBig ด้วยซ้ำอาจจะเป็นคนชื่อเจนรงค์เนี่ยคนชื่อเจนรงค์เนี่ยในตลอดสามสิบนี่สามสิบสามนะสามสิบสามปีที่ผ่านมามีอะไรบ้างก็อาจจะเป็นมุมมองในช่วงชีวิตอาจจะช่วงยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมา
ใช่ใช่เป็นเป็น
อืม
feel สัมภาษณ์ไปมา นั่นแหละเพราะว่าผมถามบิ๊กผมเองก็ต้องตอบคำถามเนี้ยกับ
ใช่
กับตัวเองกับบิ๊กเหมือนกันแล้วเราทำเพื่อใครคอนเทนต์นี้
เราทำเพื่อใครจริงๆ ผมทำเพื่อเพลง
ดีมากจะบอกว่าผมก็ทำเพื่อตัวเองนะเป็นหลักแต่ว่า
อืม อืม
ผมมองว่าจริงๆถ้ามันมัน อี พี แรกอะนะ แล้วผมก็คิดว่ามันจะเป็น อี พี เพื่อตัวเองก่อน ไม่รู้กี่ อี พี แต่ว่าวันหนึ่งมันจะเพื่อคนอื่นได้อะเดี๋ยวมันจะไปถึงจุดที่เจอคำถามที่
อืม แต่ต้อง
เออคนแม่งก็น่าจะอยากรู้เหมือนกันแหละว่าถ้าเป็นเราเราจะคิดยังไง
แต่ต้อง ไอ้เรื่องที่เราพูดกันเนี่ยมันมันอาจจะโอเคมันอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของของเราเองที่เราผ่านมาเนาะแต่ผมเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่เนี่ยไม่มากก็น้อยแหละมันต้องมีประโยชน์บางอย่างที่เขาอาจจะได้ไปเอาไปปรับใช้หรือว่า อาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วเขาไม่เคยเจอ เขาอาจจะเอาไป adapt ใช้กับตัวชีวิตเขาก็ได้หรือว่าบางทีคนที่เจอปัญหาพวกนี้อยู่อาจจะไม่รู้คำตอบแต่เราอาจจะเคยผ่านมาก่อนอะไรเงี้ยก็ก็น่าจะเป็น
อ๋อ
อะไรที่น่าจะช่วยแชร์ให้คนดูได้อาจจะไม่มากก็น้อยบางทีเราเคยเจอไหมแบบปัญหาที่เราคิดว่ามันจะหาทางออกไม่ได้อะ สุดท้ายยังไงมันก็ผ่านไม่ได้นะนี่มันจริงจังไหมวะเนี่ย
ใช่ใช่ ผมผมผมกำลังบอกว่ามันจริงจังนะแต่ว่ามันดีแต่เราพูดกันแบบไม่จริงจังหมายถึงว่าเราพูดกันให้ความรู้สึกไม่จริงจังแต่ผมเข้าใจคำถามเมื่อกี้เพราะว่าที่บิ๊กบอกว่าเราอาจจะบางคนอาจจะเจอปัญหาอยู่หรือเราอาจจะเจอปัญหาอยู่แต่ว่า
<laughs> อืม ได้ได้ อืม
มันจะผ่านไปได้ เราไม่ได้พูดคำว่า เราจะแก้ปัญหาได้ด้วยนะเราแค่ผ่านมันได้บางทีบางปัญหาแม่งแก้ไม่ได้ด้วยแต่ผ่านได้
อืม ถูกถูกถูก หรือบางทีเราอาจจะบ่นลงในโซเชียลแบบเนี้ยที่เพลงกำลังพูดกับผมอยู่เนี่ยเราอาจจะไม่หาเราสองคนอาจจะหาคำตอบไม่ได้ก็ได้คนที่ดูเราอาจจะมาแนะนำเราก็ได้นะ
ใช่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  หลักๆก็ถ้าเป็นคำถามแรกเหรอถ้าพูดถึงว่าทำคอนเทนต์แบบนี้ทำไมผมว่าผมพูดไปแล้วก็คือผมรู้สึกว่าใน
อืม อืม
วงการคอมพิวเตอร์แล้วกันพูดคำว่า ไอ ที มันดูกว้างไปหน่อยมันไม่มีคนมานั่งคุยเรื่องแบบนี้กัน
อืม อ่า ครับ
บ่อยๆเลยแล้วก็เรื่องแรงบันดาลใจก็ว่ากันตรงๆพอเราอายุเยอะขึ้นผมรู้สึกว่าเราเสพคอนเทนต์พอดแคสต์มากกว่าคอนเทนต์แบบอื่น
ครับ
อันนี้คือในมุมผมนะผมว่าก็อาจจะมีหลายๆคนนะที่โตไปเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นดูพอดแคสต์ลองสังเกตดูอย่างนายอาร์มก็ได้จริงๆก็เป็นคอนเทนต์สไตล์พอดแคสต์นะแล้วคนดูก็โตไปพร้อมกับครีเอเตอร์
อืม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  อืม อืม
ผมว่าน้องๆหรือเด็กกว่าเนี่ยก็คงมีดูบ้างแหละแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นคอนเทนต์หลักกลายว่าผมแบบนั่งดูพอดแคสต์ของช่องอื่นๆแบบวาไรตี้สุดๆไม่ว่าจะเรื่องกินเที่ยวเล่นฟุตบอลหนังเหนืองอะไรผมดูหมดเลยที่เป็นพอดแคสต์มันก็เหมือนนั่งฟังคนคุยกันอะเพลินดีนั่นแหละคือเป็นจุดจุดจุดของแรงบันดาลใจแล้วผมรู้สึกว่าเออถ้าเราทำอะไรแบบนี้ให้กับให้กับอ่าช่องตัวเองร้านตัวเอง
อืม
แล้วก็มีคนที่อายุพอๆกันมานั่งด้วยกันมันรู้สึกว่าถ้ามีคนมาฟังหรือมาดูก็อาจจะได้โตไปพร้อมๆกับเรา
ครับ อืม
อืมส่วนไอ้เพื่อใครเนี่ยหลักๆก็เพื่อตัวเองก่อนส่วนคนอื่นจะได้อะไรไหมก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องดี
ดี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 เป็น define ที่ดีถือว่าเราทำอะไรกันใหม่ๆบ้างนะวงการคอมหรือไอทีจะเรียกว่าอะไรดีวงการคอมแล้วนะมันก็คือผมอย่างนี้เลยผมอ่านออกเลยว่าทำไมแต่ละคนถึงไม่มานั่งทำอะไรอย่างนี้หนึ่งเลยผมว่าหลายๆคนไม่มีเวลาเว้ยวงการคอมเนี่ยรีวิวเวอร์คอมหรืออะไรก็ตามที่รู้จักกันเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะมันต้องมันต้องทำงานตลอดเวลาแทบจะไม่ค่อยมีเวลาว่างมา
ใช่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 แล้วก็รีวิวกันกลางคืนไงกลางวันก็นอนบ้างกินบ้างเที่ยวบ้างแต่กลางคืนก็เนี่ยแหละจัดไฟถ่ายของ
มามาทำอะไรอย่างเงี้ยอืม อืม ประมาณนั้น อ่าใช่ซึ่งซึ่งเนี่ยเมื่อก่อนผมเป็นอย่างนั้นเหมือนเหมือนหนูปั่นปั่นจักรอ่ะวนอยู่อย่างนั้นอ่ะ จนวันหนึ่งก็ก็คิดได้ว่าเออกูทำอย่างนี้ไปมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยแทบจะไม่มีเวลาให้ให้ตัวเองใช่ไหมก็สุดท้ายก็มาวางวางตารางเวลาหรือว่าพยายามจัดสรรเวลาซึ่งโอเคมันอาจจะยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เนี่ยอย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็มีเวลามาคุยกับเพลงเนี่ยเออผมก็พยายาม
ใช่ใช่คือที่นี่เราเราคุยกันมาเกือบอาทิตย์แล้วนะแล้วก็โยนมาจนถึงเสาร์อาทิตย์
พยายาม อืมใช่มาจัดสรรเวลาเนี่ยเออเสาร์อาทิตย์พยายามจะไม่ทำงานเว้ยอันนี้คือสิ่งที่ผมเป็นอยู่ก็คือปกติผมทำงานตอนแรกๆที่ทำเพจเนี่ยทำงานแม่งทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ แล้วก็ช่วงหนึ่งพยายามปรับเวลาเนี่ยก็ก็มาสำลิดผลตอนนี้แหละก็มีเวลาให้ตัวเอง มีเวลาทำงานอดิเรกมากขึ้นแต่จริงๆวันเนี้ย วันเนี้ยไม่ไม่ได้ว่างนะวันนี้จริงๆก็ทำงานไป สามสี่ งานเหมือนกันงานโคตรเยอะเลยแต่ก็หนุกดีได้มาคุยได้มา มี ทำอะไรใหม่ๆบ้างอืมอืมอืม
โอเคผมว่าสำหรับคลิปเปิดน่าจะน่าจะครบถ้วนเพราะว่า
โอเค
ได้ได้คนละมุมพอดีแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นคอนทราสต์เบาๆเลยนะอาจจะไม่เข้มข้นมากอะไรเงี้ยแล้วก็ผมชอบคำถามที่บิ๊กเขียนมาประมาณสามข้อนะผมว่ามันต่อเนื่องได้พอดีก็คือ
อืม ได้ โอเค
อ่าตอนแรกเราพูดเรื่องตัวเองไปแล้วแล้วก็ถ้าอย่างนั้นมาต่อด้วยจากจุดเริ่มต้นถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
อ่ะ
เอาสตาร์ทที่เรื่องงานก่อน
อ่ะให้ผมถามไหม
แล้วผมว่ามันไหลไปเรื่องส่วนตัวได้แน่นอน
อืมอ่ะโอเค แล้วจากผมรู้จักเพลงเนี่ยตอน HRC กำลังจะยะ เอ่อไม่สิต้องบอกว่ารู้จักเพลงตอนอยู่พันทิปด้วยซ้ำเปล่าวะ ไม่ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ผมมารู้จักบิ๊กตอนผมอยู่พันทิปแต่ว่าเราเจอกันพาราเดียมถูกนัดโดยพี่ใหม่
คือ อ่า ใช่ใช่คือณตอนนั้นน่ะผมรู้จักร้านคุณแล้วแหละแต่ยังไม่ได้รู้จักว่าไอ้เจ้าของ HRC เนี่ยมันคือใครวะใช่ไหมตอนนั้นแล้วก็เราก็มีงานที่จริงจังกันก็คืองาน
ใช่ใช่ใช่
GeForce Day ใช่ไหม
ใช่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 
ที่ไปเจอกันแบบจริงๆจังๆเลยคืองานนั้นถ้าถ้าผมจำไม่ผิด
เราถูกนัดหมายโดย NVIDIA
ถูกต้องอ่ะแล้วถ้าถ้านับจากจุดนั้นน่ะที่เรารู้จักกันเนี่ยหรือหรือก่อนจุดนั้นก็ได้ตั้งแต่เพลงเปิดร้านมาเนี่ยที่พันทิปเนี่ย คือที่แรกของร้านเพลงปะ
พันทิปคือที่แรกเลยถ้านับปีจริงๆนะสองพันสิบสอง
อืม สองพันสิบสองตอนนี้สองพันยี่สิบสี่ก็สิบสองปี
สองพันสิบสองเนี่ยน่าจะเป็นวันที่เซ็นสัญญาเช่าที่เนี่ยกุมภาเอาจริงก็หมาดๆเลยนะ
อืม
เราถ่ายกันสิ้นเดือนมีนาเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดก็คือเหมือนเป็นรอบปีพอดีคือจำได้ว่าสัญญาน่ะ
อืม อ่า
เริ่มเซ็นที่พันทิปยี่สิบเอ็ดกุมภาผมก็เหมือนถือว่าเป็นแบบเลิกเปิดร้านไปเลยอะไรอย่างนี้
อืม อะไรอะไรคือสิ่งที่เพลงคิดว่าเพลงต้องทำร้านคอมวะผมก็เคยคิดเหมือนกันว่าอยากทำร้านคอมเลยแต่ผมอะมานั่งวิเคราะห์ดูแล้วคือตอนนั้นน่ะเราเป็นรีวิวเวอร์ละแล้วเราอยากทำร้านคอมเพราะเราชอบเราอยากเป็นเปิดร้านคอมเปิดร้านร้านเน็ตใช่ไหมตอนเด็กมีความฝันแบบนั้น
บิ๊กเคยบอกผมบิ๊กเคยบอกผมบิ๊กเคยบอกผมตอนอยู่
ใช่ใช่
ตอนระหว่างผมจะย้ายมา ซี ดี ซี นี่แหละตอนที่บิ๊กไปหาวันครั้งแรกครั้งแรกที่ไปหาที่
อืม
ซี ดี ซี ที่เจอกันเลย บิ๊กก็พูดกับผมด้วยซ้ำว่าเออผมอยากเปิดร้านเหมือนกันนะอะไรเงี้ยผมจำได้ผมจำได้ผม
อืม ใช่ สุดท้ายโอเคผมก็ไม่ได้เปิดอ่ะให้เล่ามุมเพลงของเพลงดีกว่าเผื่อเราเราก็อยากรู้เหมือนกันเพราะเราเราไม่เคยคุยเรื่องนี้กันเลย
อ๋อโอเค นะคิดดูดิคุยกันมาตั้งหลายคลิปหลายปีไม่เคยถามเรื่องนี้เลยนะจุดเริ่มต้นผมอ่ะผมจำได้ว่าไปประกอบคอมใช้เองนี่แหละที่ร้านใหญ่ร้านหนึ่งตอนนั้นจำได้ว่าผมมาจากต่างจังหวัดแล้วก็จะเข้ามากรุงเทพเพราะว่ามาเรียนมหาลัยแล้วก็เป็น
จริง อืม อืม ครับ เออ
feel ประมาณว่าผมเป็นประเภทที่หมกมุ่นอ่ะถ้าช่วงนั้นสนใจอะไรอ่ะอ่านชิบหายเลยผมคิดว่าทุกคนจะมีมุมนี้นะเป็นแบบ
อืม ครับ สมัยก่อนต้องบอกว่ามันเราได้คือก่อนถ้าปีสองพันสิบสองที่เพลงเปิดก่อนหน้านั้นเนี่ยผมว่าโซเชียลมันยังไม่ได้เข้ามาหนักเท่านี้ไหม
อย่าใช้คำว่าโซเชียลเลยมันต้องตามเว็บบอร์ดแต่เว็บบอร์ดก็เป็นประเภทหนึ่งของโซเชียลนะถ้าเป็นยุคนั้นนะใช่ไหม
เออคือยุค ยุคก่อนน่ะเราเหมือนโฟกัสกับอะไรบางอย่างเป็นอย่างๆไปไหม
โฟกัสเป็นอย่างๆไปแต่โฟกัสหลายอย่างได้อย่างเช่นว่าถ้าเป็นตอนช่วงนั้นก็คือแบบเป็นแบบมหาลัยแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นคนโฟกัสกีฬาเราก็จะมีเวลาที่เราโฟกัสกีฬาถ้าโฟกัสเกมเราก็จะแบ่งได้ส่วนคอมเนี่ยมันเป็นเพราะว่าผมเรียนสถาปัตย์แล้วผมจริงๆอะใช้คอมอยู่แล้วแหละแต่ว่าแค่พอจะเข้ามหาลัยปุ๊บอะมันก็เข้มข้นขึ้นกับการใช้แล้วก็
อ่า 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 อ่า
เครื่องก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบมีพละกำลังหน่อยไม่งั้นมันไปข้างหน้าไม่ไหวใช่ใช่ใช่แล้วก็เลยแบบ
นี่คือ ที่มา เอ่อจาก
เหมือนพอเริ่มทำปุ๊บแล้วก็ด้วยความที่เรียนสถาปัตย์ไงมันมันจุดสตาร์ทอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เข้าเว็บบอร์ดเราผมว่าในวงการอ่ะทุกคนแม่งไปขลุกอยู่ใน
ย้อน
OverclockZone อ่ะ
กำลังจะถามเลยว่าย้อนกลับนิดนึงว่าเว็บบอร์ดคืออันไหนไม่ใช่ VMod ใช่ไหมคือสมัยก่อนสมัยยุคยุคเนี้ยยุคเราเนี่ยแหละ
วีมอสเนี่ยผมอ่ะผมวีมอส ผมเป็นอ่านอ่านบทความแต่ถ้า
อ่า
โพสต์พิมพ์คุย OverclockZone อย่างเดียวเลย
ยุคนั้นต้องย้อนกลับไปมันจะมีอยู่ประมาณสองสามเจ้าเนาะแล้วมี Overclock Zone ใช่ไหมอันนี้น่าจะ the best สุดละคือใหญ่สุดในเว็บบอร์ดของ ไอ ที หรือเขาเรียกว่าอะไรวงการคอมแล้วกันนะ Overclock Zone ไหมในไทยนะ
จะไม่พูดว่าใหญ่สุดแล้วกันใช้คำว่าผมไม่รู้ว่ามันเล็กหรือใหญ่แค่ไหนแต่ว่ามันเป็น top of mind brand อ่ะคือถ้านึกถึงเว็บบอร์ดคอมมันก็ก็นึกถึงที่นั่นเลยคงไม่เราคงไม่ไปโพสต์กันที่แบบประมูลที่สนุกอะไรอย่างนี้นะ
อืม อีกเว็บแต่ อืมมันมันมีผมจำได้แต่ผมจำจำได้ว่ามีแต่จำชื่อไม่ได้ที่มันปิดไปแล้วที่ตีคู่กันมาเลยแต่ลืมไปแล้วเว็บอะไรมันนานมากแล้วอ่ะไม่เป็นไรข้ามตรงนี้ไปแล้วกันก็ย้อนกลับมาตอนเปิดร้านคอมก็คือเพลงเรียนสถาปัตย์ถูกไหมแล้วต้องใช้คอมแรง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เคยไปซื้อคอมที่ร้านหนึ่งมันมันเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ต้องบอกร้านก็ได้อยากรู้
เกิดเหตุการณ์อะไรเหรอเกิดเหตุการณ์นี้แหละที่ผมกำลังจะพูดต่อคือพอมันเข้าเว็บบอร์ดอ่ะ
อืม
มันไปเห็นคอมสวยผมสตาร์ทที่ของสวยงามตลอดทุกอย่างเลยนะคือมันเหมือนกับว่า
อืม ครับ
หน้าตาแม่งเท่แม่งมีแรงใช้งานจากใจอ่ะเยอะกว่าปกติผมว่ายุคนี้ก็เป็นเป็นกันหมดแหละไม่ว่าจะสินค้าประเภทไหนอย่างแบบโทรศัพท์ต้องเคสสวยเสื้อเราก็ต้องเลือกเสื้อผ้าสวย
อื ม ครับ อืม คือมันมันเป็น first impression ไหมคือแบบเห็นแล้วหลงรักเลยอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่คือไม่ต้องมีไม่ต้องไม่ให้ไม่ไม่ต้องแบบให้มีใครมาสงสัยว่าทำไปทำไมหรืออะไรอย่างนี้นะผมคิดว่าทุกคนเลย
ครับ เดี๋ยวนี้มันจะมีผมจะใช้คำนี้คือเวลาคุยกับแบรนด์หรือว่าเวลาคุยกับลูกค้าหรือเวลาคุยกับใครก็ตามที่ที่เกี่ยวกับการขายอะมันจะมีคำหนึ่งก็คือซื้อ emotion ป่ะซื้อด้วยอารมณ์ป่ะอย่างนั้นไหม
ซื้อด้วยอารมณ์ด้วยอารมณ์คืออารมณ์มันนาทีนั้นอะอารมณ์มันจะแซงไม่มีใครรู้ตัวหรอกแต่อารมณ์แม่งแซง
อืม
เหตุผลไปเลยฉันจะแซง <laughs> นิดนึงแล้วคือพอเราทำ
ใช่ คืออาอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลอืม
ใช่ใช่ใช่มันจะนิดนึงแต่พอเราเริ่มทำอ่ะพอทำคอมสวยงามพอถึงจุดที่มันสำเร็จสุดท้ายมันต้องถูกตีแผ่ในเว็บบอร์ดไง
ครับ อ่า
อ่าแล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นประมาณว่าเฮ้ยไอคนที่มันทำไม่สำเร็จมันมีเยอะนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม่สำเร็จนี่คือทำร้านเหรอ
ไม่ทำคอมทำคอมให้มันเสร็จสวยๆอ่ะ
หรือว่าทำทำคอม แค่หนึ่งเครื่องเนี่ยนะ
ใช่ใช่คือเหมือนกับว่าประกอบเสร็จก็ส่วนหนึ่งแต่ก่อนเราก็จะเห็น power supply สีเงินเงินเคสสีเงินเงิน
อ่า อ่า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 
อ่าเหล็กบ้างอลูบ้างสนิมบ้างอะไรบ้างฝุ่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ก่อนเรื่องความสวยงามของคอมมันไกลกันนะ
ใช่ใช่ อ่า ถูกถูกเมื่อก่อนอย่างเก่งก็คือเคสอะคริลิกอ่ะอันนี้เราเราไม่อยากจะลง
ใช่ใช่ ใช่คือ
detail เยอะ
ใช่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 สุดท้ายคือ
<laughs> แต่ก็อดไม่ได้
สุดสุดสุดท้ายคือพอมันเห็นว่าไปถึงเว็บบอร์ดแล้วแบบเฮ้ยคนที่มันทำ
<laughs> อ่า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 
ชุดน้ำอ่ะผมเข้าคำว่าชุดน้ำเลยให้มันสวยอยู่ในคอมเครื่องเดียวให้มันสำเร็จเนี่ยมันมีน้อยกว่าคนทำสำเร็จว่ะมันมีคนทำสำเร็จแต่ไม่สวยก็มีผมก็เลยมองอีกมุมนึงว่าทำไมกูถึงไม่ยื่นมือไปเป็นคนนั้นล่ะไปทำให้เขา
อ่า อ่า
ไปช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมเอ้ยคนที่เป็นไอ้นี่ปะเนี่ย เอส เอ็ม อี ตีแตกปะเนี่ย
เอออันนี้ผมคิดอย่างนี้จริงๆผมอ่ะเคยถ่าย ช่องใครไม่รู้คุณด้วยมั้งหรือใครเลยอาจจะอาจจะพี่กี้อาจจะพี่กี้ช่องพี่กี้
อ่าอ่า อ่าอ่า
อ่าช่องพี่กี้นานแล้วตอนที่ผมอยู่พันทิปเหมือนกันแหละว่ามันเริ่มต้นมาได้ยังไงอะไรเงี้ยแบบนี้เลยผมก็พูดแบบนี้ว่าเราก็เลยคิดว่าอ่าแล้วถ้าเราไปอยู่ในมุมที่เราทำให้คนอื่นล่ะเพราะว่าเราทำของตัวเองเสร็จแล้วมันสวยดิ
อ่า เออ อันนี้หัวการค้ามันตั้งแต่มหาลัยเลยไหมเนี่ยได้มีแบบเปิดร้านหรือทำขายของอะไรอยู่ก่อนไหมก่อนที่จะทำร้านคอมเนี่ย
ไม่มีเคยมีแต่ขายการ์ดยูกิที่ชนะเขามาตอนอะไรกันนะแต่หลักๆเลยคือก่อนที่จะได้เริ่มเปิดจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ทำสวยอย่างเดียวแต่มันไปตกผลึกว่าเฮ้ยกูน่าจะทำได้นะตรงที่เพื่อนในคณะด้วยกันเพื่อนกลุ่มที่สนิท
อืมอืม อ่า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  อืม
ให้เราจัดสเปคให้
อ่าแสดงว่าก็เราก็มีความรู้แล้วนะตอนนั้นคือเรามีความรู้เรื่องคอมแล้ว
ใช่เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกไงพอเราสนใจอะไรเราหมกมุ่นพอเราหมกมุ่นเราอ่านเยอะพอเราอ่านเยอะเราจำ
อืมอืม อืม
ผมผมเรียนตอนนั้นอ่ะปีสองปีสามเนี่ยก็เริ่มทำสเปคให้เพื่อนตั้งแต่ขึ้นปีหนึ่งมาแล้วเพราะเราอ่านมาเยอะอะไรเงี้ย
อื ม
จริงๆถ้าย้อนไปอีกจุดเริ่มต้นคือพ่อมากกว่าเพราะว่าพ่อน่ะสนใจคอมเพราะจะเอาคอมไปฟังเพลงมันก็เลยไหลยาวมาแต่พอเราจัดสเปคเป็นใช่ไหมมันเลยกลายเป็นว่า
แล้ว อ่า
เราจัดสเปคให้เพื่อนพอเราจัดสเปคให้เพื่อนเสร็จปุ๊บเราก็เลยเริ่มมีความรู้เยอะเพราะว่าเราอ่านหมดไม่ว่าจะ
เออ อืม
ซี พี ยู สีไหนการ์ดจอสีไหนเราต้องรู้จักเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าเฮ้ย มีเงินเท่านี้ซื้อของชิ้นนี้ได้มาประมาณนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของการ
อืม อืม อืม
custom ตั้งแต่สเปคให้มันเหมาะกับตัวเองเหมาะกับเครื่องพ่อไปฟังเพลงเหมาะกับเพื่อนที่จะเอาไว้ใช้ทำเรียนถาปัตย์เหมือนกันอะไรเงี้ย
คำถามหนึ่งอันนี้สงสัยตอนทำคอมให้เพื่อนทำคอมให้ให้คนอื่นคิดตังค์ไหมหมายความว่าคิดเพิ่มไหม
ไม่เลย คือเขียนสเปคให้
ทำด้วยใจ
เขียนสเปคให้แล้วพาแล้วแล้วพาไปซื้อด้วยกัน
อ่าอ๋อเออคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันแต่ผมมันจะมีจุดหักเหนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังอ่ะเพลงก่อน
ได้แต่พวกพวกพวกผมแค่คิดว่าเฮ้ยแม่งอ่านมาเยอะเว้ยกูมีความรู้แล้วกูได้ใช้ผมจบแล้วนะคือหมายถึงว่าความฟินมันจบที่ได้ใช้ความรู้แล้วอะ
อืม อืม คือเหมือนเราไปช่วยบางทีมันอาจจะไม่ใช่คอมเราแต่เราทำรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะทำแล้วพอคนได้ใช้เครื่องนั้นแล้วคน รู้สึกว่าเอ้ยเครื่องนี้แม่งเจ๋งว่ะโดยฝีมือเราอ่ะเราจะรู้สึกพราวนิดนึงไหมตอนนั้นมีแบบนี้ไหม
ไม่ไม่ถึงขนาดพราวแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เรารู้มาแล้วเราเอาไปใช้อ่ะมันสิ้นสุดความสบายใจตรงที่ว่าเฮ้ยเราจัดสเปคจนมันเป็นคอมแล้วว่ะแบบมันของมันเข้ากันได้แล้วมันใช้งานได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนไอ้คนใช้มันจะใช้ใช้ดีใช้อะไรไม่ดีนั้นคือแม้กระทั่งตอนนี้ก็เถอะสเปคที่เขียนของแต่ละคนน่ะสุดท้ายเอาไปใช้อ่ะ
อ่า โอเค อืม อืม
มันมีถูกใจและไม่ถูกใจบ้างเนี่ยผมว่ามันมันขึ้นอยู่กับว่า
อืม ถูก
ตอนเอาไปใช้จริงๆบางคนมันก็คาดไม่ถึงว่าฉันใช้เยอะกว่าที่ฉันเข้าใจ
อืมอืมอืม
เพราะจริงๆอ่ะมันเป็นอย่างนี้กันมาตั้งนานแล้วนะผมว่าไม่ใช่แค่เรื่องคอมพิวเตอร์ด้วย
ทุกอย่าง
ทุกอย่างใช่ฉันใช้เยอะกว่าที่ฉันเข้าใจว่ะเอาแบบเรื่อง
อืมอืมอืม
ง่ายๆในบ้านอย่างเช่นซื้อยาสีฟันหลอดเล็กมาแต่อยู่กันหลายคนเกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าหรือซื้อยาสระผมที่แพ้
พูดถึงยาสีฟันปกติคุณอยู่อยู่บ้านกับใครบ้างอยู่กับพ่ออยู่กับแม่อยู่กับ
หลักๆเลยนะอยู่กับอยู่กับแฟนก็คือคือคือแต่งงานกันแล้วแหละแล้วก็หมาสองตัว
กับเมียไหม อืม โอเค คุณมียาสีฟันกี่หลอดในห้องน้ำ
คนละหลอด <laughs> กูรู้แล้วว่ามึงต้องเข้ามุมนี้
เฮ้ย เหมือนกันเลยว่ะคือเมื่อก่อนไม่คิดนะเว้ยว่าทำไมคนเรามันต้องใช่ไหมมันมันต้องมาแชร์กันแต่เฮ้ยแต่พออยู่จริงแล้วมันไม่ได้เว้ยบางทีแฟนเราชอบไปล้างหน้าที่อ่างแต่เราอะชอบแปรงฟันที่ฝักบัว
ใช้ของด้วยกัน เราทำทุกอย่างในห้องอาบน้ำให้เสร็จ
ใช่
ไอ้เรื่องเรื่องบอกเลยนะเรื่องนี้ตัดแยก
เอออันนี้อันนี้ จริงจริงจริง
โอ้ยมันไม่ใช่แค่
อันนี้อันนี้
ของใช้มันเป็นไปยันไม่ใช่แค่ของใช้เลยทุกอย่างที่เกี่ยวกับของใช้หวีครีมแป้งหมอนผ้าห่มแต่ก่อนก็คือผมผ้าผมผ้าผืนเดียวกันตอนนี้ก็คือแบบถ้าเหลือผืนเดียวก็คือ
เออ อืม เออ ถูก
รีบไปหาอันแยกมา เออหมอนข้างคนละอันหมอนคนละใบอืม
ใช่ ถูก
น้ำคนละแก้ว
คือใคร คือตอนเราตอนเราแบบเขาเรียกว่าอะไรเรายังไม่ได้สัมผัส feel แบบเนี้ยตอนเราไม่ได้แต่งงานหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันกับแฟนหรือ อาจจะอยู่กันสองคนหรือไม่ได้อยู่กันสองคนแบบตลอดเวลาอืม
มันต้องใช่ว่ามันต้องเป็น partner full time ก่อนมันถึงจะเข้าใจ
ถูกถูก
เออ
เนี่ยอันนี้จริงเลยนะบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าเออมันมีมุมนี้ด้วยเวลาแต่งงานกันไปหรืออยู่ด้วยกันมันต้องแยกของกันใช้ถึงแม้จะรักกันแค่ไหนก็เหอะอืม
มันมีผลกับระยะยาว
จริงจริงจริงมันเป็นเรื่องเล็กน้อยอันนี้ก็เป็นประสบการณ์อยากรู้ว่าพอมาเปิดร้านแล้วเนี่ยคอมเครื่องแรกที่เพลงทำที่ร้านเนี่ยเป็นเครื่องใครวะเครื่องเพลงเองปะ
จริงๆอ่ะเครื่องที่
คือที่ขายออกไปได้อะ
อ๋อเครื่องที่ได้ตังค์ใช่ไหม
เออเออเออเครื่องที่ได้ตังค์อ่ะ
เครื่องที่ได้ตังค์ก็ต้องเครื่องลูกค้าสิเพราะว่าเครื่องตัวเองมันไม่ได้เงินเลย
อืม
มีมีเอาแบบ
แล้วลูกค้าคนแรกที่มาซื้อ
จริงๆอ่ะจำ
ร้านเพลงคือใครวะ
ไม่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 กล้าพูดว่าเป็นแรกสุดแต่ว่าที่จำได้เลยว่าแรกเลยคือเอ่อเป็นลูกค้าที่ที่ได้ connection มาจากพี่ที่เคยทำงานด้วยกัน อ่า
อืม
น้องเขาเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นมั้งชื่อโฮกิแล้วก็ทำเคส Cooler Master Cosmos ตัวดังยุคนั้นนะแบบตัวดังสองพันสิบอะ
อื ม
Cosmos ทู Ultra อ่าแล้วก็เป็น
อ่า
concept Razer มันก็เลยดังเพราะว่ายุคนั้น gaming gear ก็ต้อง
อ่า
Razer component ก็ต้อง Cooler Master Cosmos ทู Ultra ใหญ่สุดๆใส่ได้ทุกอย่างบนโลกยัดไปเลยการ์ดจอสี่ใบอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ถ้าจำไม่ผิดเครื่องนั้นก็ก็ซ็อกเก็ตนั่นแหละแบบซ็อกเก็ตใหญ่ยุคเก่าอ่ะหนึ่งสามหกหกอะไรเงี้ยมันมันมันมือดีอ่างบเยอะ
อืม
ในณวันนั้นนะงบเยอะแล้วก็สเปคสุดแล้วก็ได้ทำทุกอย่างที่เราแบบ อยากทำอะ ทำสีเคส
จำ
ทำชุดน้ำตอนนั้นนี่ท่ออะคริลิกยังยังแทบแบบไม่ได้แตะเลยนะแตะเป็นแบบว่าถ้าใส่การ์ดจอ
อืม
แบบหลายใบแล้วก็เชื่อมเชื่อมด้วยอะคริลิกเชื่อมท่ออะคริลิกสั้นๆแต่ว่ายังไม่มีการดัดไม่มีอะไรแล้วก็เป็นสายยางไปอะไรเงี้ยก็ก็เป็นงูเขียวอะดำเขียวแบบเลเซอร์เลเซอร์ตัดทุกอย่างก็คือ
อืม อืม
เรามี skill มาจากถาปัตย์อยู่แล้ว พวกในแง่ของแบบงานฝีมือ
อ่า
แล้วก็มาบวกกับพอประกอบคอมได้ใช้เครื่องมือช่างเป็น เราใช้เครื่องมือช่างเป็นจากจากจากทั้งสองที่ทั้งที่คณะแล้วก็ที่ทำที่ร้านด้วย
อืม
แต่ว่าหลักๆอ่ะที่ร้านจะจะจะเยอะกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่งานคณะมันมันไม่ค่อยมีเครื่องมือช่างให้ใช้หรอก มันเป็นแนวแบบตัดกระดาษแล้วมากกว่าไงนี่เราก็จะมาเก่งงานอะคริลิกกับเครื่องมือช่างกับการทำที่ร้าน
อืม
แล้วพอเครื่องนี้มันเหมือนกับเราได้ได้ทำเต็มที่กับตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วเป็นอันแรกที่ที่จำได้ว่าว่าแรกจริงๆ จริงๆ ถ้าจำไม่ผิดก็อาจจะมีก่อนหน้านั้นนิดหน่อย แต่ว่าถ้าอันเนี้ยน่าจะน่าจะตาตึงใจ เพราะมันก็จะมีแบบ
อื
เคสลูกค้าเก่าแก่พวกแบบสอง
ม
อี วี จี เอแบบ
อ่า
เอส อาร์ ทู อ่ะ
อื
อ่าเก่าๆเลยอย่างเงี้ยการ์ดจอ
ม
เจ็ดแปดศูนย์ หรือ หกแปดศูนย์นะผมจำไม่ได้แต่ว่าสามใบอะไรอย่างเงี้ย
เจ็ดแปดศูนย์อันนี้มันสมัย จี ที นะเก่ามาก
เก่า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 คือ
อืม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 
คือถ้าผมจำไม่ผิดนะ ช่วงเปิดร้านเนี่ย
แต่
สูสีมากเขียวกับแดงเนี่ย
อ่า
จนมาพักหลังๆที่อ่าแดงเขาเบาเครื่องไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนนั้นสูสีมาก
อืม
แต่ผมจะนิยามเองนะ ว่าซื้อเขียวเนี่ย แม่งรวย ซื้อแดงอ่ะคุ้ม อันนั้นเราคิดอย่างนี้ อย่าถามตอนนี้นะ
อืม
ตอนนี้ผมก็เชียร์เขียว ตอนนั้นคือเครื่องตัวเองไง ผมจำได้ว่าผมใช้ห้าแปดห้าศูนย์ เอ ที ไอ
อืมอืม
ตัวท็อปเนี่ยห้าแปดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ตัวที่ท็อปกว่านั้นน่ะจะเป็นสองชิปห้าเก้า ห้าเก้าเจ็ดศูนย์หรือห้าเก้าเก้าผมจำไม่ได้แล้ว
ใหญ่
เออยาวๆสองชิปสองชิปสองชิปในใบเดียวอ่าไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการ cross fire เอส
ๆอ่าใคร
แอล ไอ อะไรเงี้ย อืม
ใครมีใบนั้นนี่คือโคตรรวยสมัยก่อน
โอ้หกเก้าเก้าศูนย์อ่ะสุดยอดเลย ถ้า NVIDIA ก็จะเป็นหกเก้าศูนย์ที่เป็นสองชิป
ใช่ อ่า เอ็กซ์สองใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดจะลงท้ายด้วย
อ่าคือ
เอ็กซ์ สอง
ใช่ผมรู้สึกว่า
ตึ
ผมแม่งมีตังค์คือใครซื้อได้แม่งรวยมาก แต่ผมอะเงินไม่ถึงเลยได้แค่ห้าแปดห้าอ่าแต่ใส่บล็อกน้ำนะ
อืม อื
ผมก็ซื้อหาซื้อบล็อกน้ำใส่แล้วตอนนั้นอะ
ม
แล้วผมก็
อืม
เอ เอ็ม ดี ทั้งเครื่องเหมือนกัน เพราะว่ามีตังค์เท่านี้อ่าผมถือว่ามันคุ้มเงิน
อืม
ปัจจุบันผมว่า เอ เอ็ม ดี คอนเซปต์เดิมนะ เป็นคุ้มเงินอยู่
พูด
ลูกค้ายุคนั้นหรือเพื่อนใครมีตังค์ผมโยนไป
อืม
Intel หมดเลยรวย
เครื่องเครื่องแรกที่เพลงไม่ใช่เครื่องแรกที่เพลงทำดิต้องบอกว่าเครื่องที่เพลงตาตึงแรกๆเลยก็คือเครื่องไอ้เขียวๆนี่ใช่ไหม
มันเป็นเหมือนคือผมใช้คำว่าใบเบิกทางกับร้านได้เลยนะ
อื
มันมาคู่กันกับคอมของร้าน
ม
เพราะว่าบิ๊กถามว่าเครื่องไหนที่ที่ได้ตังค์ไง เพราะเครื่องนั้นน่ะได้เงินเพราะลูกค้าสั่ง
อ่า
แต่มันมาคู่กันกับคอมของร้านที่เป็นเคส Cooler Master เหมือนกัน Cosmos ทู Ultra สีฟ้าจำได้ไหม
อ่า
ผมว่าถ้าบิ๊กเห็นบิ๊กจะอ๋อ เครื่องนั้นอ่ะอ่าเป็น
ก็อย่า อ่า
ยกเซต เอ เอ็ม ดี ของผมเอง มาทำ
อ่า
เป็นเครื่องโชว์หน้าร้าน แล้วก็ทำสีคอมทั้งเครื่องเป็นสีฟ้าขาว
อ่าอ่าอ่า
เป็นเหมือนแบบ
อ่า
ถ้าให้นึกคอนเซปต์ง่ายๆก็คือ รถ เก้าหนึ่งหนึ่ง สีฟ้าแบบสเมิร์ฟเหมือนในเรื่อง Fast อ่ะ
อืม
อ่าเป็นฟ้าขาวแล้วก็ก็เป็นชุดน้ำทั้งระบบนี่แหละเป็นสายยางกลมๆสายยางอันเท่านิ้วโป้งอ่ะ
อ่าใสๆป่ะที่ยังที่ใช้ไปสักพักจะเหลือง
เอ่อมันก็จะมียี่ห้อที่ไม่เหลืองแล้วก็เนี่ยโหรายละเอียดพวกนี้มันถูกวัดกันมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วมันแบบสายยางอันนี้ใช้ไปนานๆเหลืองอันนี้ใช้ไปนานๆไม่เหลืองนะแต่กรอบอะไรเงี้ยมันก็จะมี
อ่า อ่าอ่า โอเค เพลงเพลงจำ จำความรู้สึกตอนทำคอมสีเขียวได้ใช่ไหม
จำได้อยู่ดึกดึกดื่นดื่นไฟแรงใส่ชุดนักศึกษาเลยตอนนั้นอะ
ถ้าพูดถึง ถ้าพูดถึง feeling ตอนนั้น อารมณ์ตอนนั้น มาเทียบกับเครื่องปัจจุบันปัจจุบันเลยนะที่ทำอยู่ตอนเนี้ยความรู้สึกเปลี่ยนไปไหม